ใส่แทนทองจริงได้เลย สร้อยข้อมือสองกษัตริย์และสามกษัตริย์น้ำหนักสองสลึงทองเหมือนแท้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
ทอง
ใส่แล้วดูมีสง่าราศีมากๆ มีลายอะไรบ้างไปดูกันค่ะลายแรกลายเม็ดข้าวใส่ได้ทุกวันสามารถใส่ออกงานได้อย่างมั่นใจลายที่สองลายเม็ดมะยม
ลาย ลาย
งานละเอียดประณีตด้วยฝีมือช่างมากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีลายที่สามลายไข่ปลาพ่นทราย
ลาย
สวยเทียบทองแท้ ใส่แทนทองจริงก็แยกไม่ออกแน่นอนค่ะลายที่สี่ลายไข่ปลาสลับคู่
ลาย
ใส่แล้วสวยสง่ามีราศีตลอดวัน ลายที่ห้าลายไข่ปลาสลับพ่นทรายสามกษัตริย์ รายละเอียดเหมือนทองแท้เป๊ะทุกจุด ลายที่หกลายดอกไม้ไข่ปลาสามกษัตริย์ ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่แทนทองแท้ได้เลย กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหรือทักแชทมานะคะ หน้าร้านเราเปิดทุกวันหรือสั่งออนไลน์ได้ตลอด
หรือ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเก่ามีค่ามาแลกของใหม่ส่วนลดสูงสุด
ของ นำ รับ
สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เครื่องประดับมีให้เลือกอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสร้อยสร้อยข้อมือ
ไม่ว่า คอ
เลสข้อมือ แหวน จี้พระ กำไล และต่างหูสนใจเครื่องประดับเหมือนทองสวยเหมือนทองจริง
สน แท้
กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยทักแชทมานะคะ
หรือ
ร้านช่างทองยินดีให้บริการค่ะ